เพลงอะไร
<laughs>
หยิบโทรศัพท์เร็วเข้า
เพลง
อ้าว
เพลงไม่ตายหรอกเธอครับ
โอ้ พี่เสกโลโซค่ะ
ไม่ตายหรอกเธอ จริงเหรอ
พี่เสกโลโซใช่ไหมคะ
ฮะ
ใช่
เอาไอ้เอาเนื้อมาตัวใหญ่ๆจะได้ไม่พะวงให้
เอา เอาในนี้ก็ได้พี่ไม่อะไร
มั่นใจเตรียมมาจากบ้านเลย
ใช่
แสดงว่าซ้อมมาแล้วใช่ไหมคะ ซ้อมแล้วซ้อมแล้ว
เออ
<laughs> เริ่มได้เลยไหมครับ
อืม
อื
<laughs>
กล้องจับไปเลย
ม อย่าได้ไหม อย่าทำให้ฉันเข้าใจผิด อย่าทำให้คิด ให้คิดว่ามีใจให้ อย่าบอกกับฉันว่าเธอรัก ได้โปรดอย่าหลอกว่ายังมีใจอย่าเลย ไม่อยากรับฟัง โปรดอย่าถามว่าฉันนั้นคิดอะไรอยู่ ไม่อยากให้รู้ ว่าฉันกำลังทำใจ แต่อยากให้รู้สักนิด แค่อยากจะบอกว่าฉันเสียใจ ที่เธอมีใคร เธอปิดบังฉัน หลอกให้รัก ให้รออยู่หลอกให้ฉัน ทุ่มเทหัวใจที่เธอทำให้รัก รักจนเกินถอนตัวถอนใจ แต่ขาดเธอไป ไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ จบแล้วครับ
จบแล้วเหรอ
ยังค่ะ ยังมีอีกท่อนหนึ่งนะคะ
<coughs> ก็อยากจะขอ ให้เธอเข้าใจสักหน่อย สักเพียงน้อย ให้รู้ว่าคนอย่างฉัน ที่อยากจะไปก็เชิญ แต่อย่าให้ฉันทนทรมาน เอาความสงสารของเธอ เก็บคืนไป หลอกให้รัก ให้รออยู่หลอกให้ฉัน ทุ่มเทหัวใจที่เธอทำให้รัก รักจนเกินถอนตัวถอนใจ แต่ขาดเธอไป ไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ
นี
อ่า
ครับ
ขอบคุณฮะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้จากรัฐมนตรีช่วยคลังเผ่าภูมิ โรจนสกุลในวันนี้ก็คือข้อที่หนึ่ง เป็นสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจที่การเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
บวกกับกรณีมีการเปลี่ยนรัฐบาลแล้ว
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือ เอ่อ ไอ้ระบบดิจิตอลวอลเล็ตมันไม่ทันด้วยส่วนหนึ่งเพราะมันเกิดสุญญากาศในช่วงที่ผ่านมา
อืม ค่ะ แต่มันจะยังอยู่เหมือนเดิม
ตอนเปลี่ยนรัฐบาล แต่ยังใจยังอยู่เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เป็นเหตุให้ปฏิบัติการแจกกลุ่มเปราะบาง
อืม
และผู้พิการ หนึ่งหมื่น บาท
ค่ะ
รายละเอียดคงไม่ติดใจแล้วนะรอวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดแล้วก็วันที่สามสิบ
ค่ะ
สี่วันเพราะมีข้อจำกัดว่าระบบไม่สามารถโอนทีเดียว สิบสี่จุดห้า
โอนได้ประมาณวันละ สี่ล้านคน
อ่าเพราะฉะนั้นเขากำหนดออกมาแล้วเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ข้อต่อมาก็คืออ่ะถึงแม้จะเชื่อมั่นวิธีที่คิดมาถูกต้องตามกฎหมาย แต่เพื่อความปลอดภัย ระวังไว้ก่อนก็ดี
เป็นเหตุผลรองแล้วกันจริงๆถามว่ามั่นใจไหมมั่นใจนะผมผมมั่นมั่นใจมาโดยตลอดนะครับแต่แต่เนี่ยด้วยด้วยวิธีคิดทางเศรษฐศาสตร์มากกว่ามีผลเยอะกว่าเยอะเลย
อ่ะ อ่ะ และเฟสสอง เอาเป็นว่าใครก็ตามที่ลงทะเบียนทางรัฐไปแล้ว
ค่ะ
และใครก็ตามที่กำลังจะเข้ามาลงในกลุ่มของไม่ใช้สมาร์ทโฟน ถ้าผ่านเกณฑ์คุณสมบัติ แล้วไม่ซ้อนกับกลุ่มแรกที่จะเริ่มแจกปลายเดือนนี้ คุณจะได้หนึ่งหมื่นทุกคน
ครับ
แน่ ๆ
แน่นอน
ใช่
ค่ะ
อันนี้ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
เวลารอดูสถานการณ์
อาวิธีการรอดู
ใช่
จำนวนวิธีรอดูสถานการณ์
ค่ะ
ถูกต้อง
แต่ได้หมื่นทุกคน
ถูกต้อง
อ่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
และนี่คือกรรมกรข่าวคุยนอกจอ